เปิดวาร์ปพระเอกหนุ่มกล้ามแน่นจากละคร มนตราฟ้าฟื้นช่อง 7 โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักพักแล้วสำหรับพระเอกช่อง 7 อย่างโอ๊ต รัฐธีร์ วรโรจน์โยธิน วัย 29 ปี ที่ตอนนี้บอกเลยว่าเขาเป็นที่พูดถึงอย่างมากฮอตและปังไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน เพราะตอนนี้หนุ่มโอ๊ตกำลังมีผลงานละครเรื่อง มนตราฟ้าฟื้น รับบทเป็น 2 ตัวละคร 2 คาแรคเตอร์ คือขุนพลใน part ปัจจุบัน และขุนแผน part อดีต ซึ่งด้วยความเป็นตัวละครในวรรณคดีดัง ในความเป็นชายไทย ชายชาติทหารร่างกายกำยำ ได้มีการโชว์หุ่น fit and firm จนทำสาวๆใจละลายไม่ไหวแล้ว สำหรับหนุ่มโอ๊ตเกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2537 เป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 จบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมโรงเรียนศรีอยุธยา และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเขาเริ่มเดินแบบ ถ่ายแบบและโฆษณา จนกระทั่งเป็นผู้ผ่านเข้ารอบเวทีการประกวดรางวัลชนะเลิศ The GQ Gentleman Search 2019 จากทางนิตยสารแฟชั่น GQ ได้รับรางวัลตำแหน่งชนะเลิศ ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่อง 7 มีผลงานละครเรื่องสกาวเดือน และรับงานละครเรื่อยมา และได้เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกอย่างหนี้เกียรติยศ